วันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์วิศิษฏ์ สิตปรีชา ผู้อำนวยการสถานเสาวภา สภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกภูมิคุ้มกันในสัตว์เลี้ยง ฝ่ายชันสูตรและวิจัยโรคในสัตว์ เนื่องในวาระสถาปนาสถานเสาวภา สภากาชาดไทย ครบ 100 ปี โดยมีกิจกรรมให้บริการฉีดวัคซีนรวมในสุนัขและแมว โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ณ อาคารเศรษฐภักดี สถานเสาวภา สภากาชาดไทย วัคซีนรวมสำหรับสุนัขประกอบด้วยวัคซีนป้องกันโรคเลปโตสไปโรซิส หรือโรคฉี่หนู โรคไข้หัดสุนัข โรคตับอักเสบติดต่อในสุนัข โรคหลอดลมอักเสบติดต่อในสุนัข และโรคลำไส้อักเสบติดต่อ วัคซีนรวมสำหรับแมวประกอบด้วย โรคไข้หัดแมว โรคระบบทางเดินหายใจติดต่อในแมว และโรคช่องปากและลิ้นอักเสบสำหรับแมว ผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02252 0161 ถึง 4 ต่อ 127 วันและเวลาทำการ หรือแอดไลน์ @zpw4800Y